มาคุณอัญชนามาครับ มาเร็วๆเลยครับเร็วๆเลยครับ มา ครับการนา เอาท่านนะมาเลยครับมาเลยฮะ มาเลยฮะ มาขึ้นมาหมดเลยครับที่สื่อถ้าพร้อมแล้วแจ้งกันเลยนะครับ มาพวกเรา นะครับ ถ้าพร้อมแล้วแจ้งได้เลยครับ พร้อมนะครับพร้อมไหมครับ กับเรียนครับ เป็นคนพิเศษก็ในการการกระบวนการศึกษาและการยุติธรรมนะครับ กับการจะทรัพย์ในฐานะที่เป็นกรรมการปฏิรูปประเทศนะครับ เห็นว่าน้องที่ได้ไปร้องทุกข์แต่ละพื้นที่คดีไม่มีความคืบหน้ากับคดีนี้ เป็นวิทยาลัยเทคโนโลยีชัยนาทแล้วก็มีผู้เสียหายจำนวนมากและเห็นว่าการกระทำเป็นกระบวนการมีลักษณะแบ่งหน้าที่กันทำแล้วก็ทำมานานแล้ว แล้วก็ผู้เสียหายตอนแรกคาดว่า 200-300 คนมากกว่านั้นเยอะครับ วันนี้เลยพาน้องๆมาร้องทุกข์กล่าวโทษกับทางท่านอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษไม่ว่าจะเป็นความผิดเรื่องของฐานฉ้อโกงประชาชนหรือความผิดตามพระราชบัญญัติเรื่องการคอมพิวเตอร์ แล้วก็ในความผิดอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปลอมเอกสารสิทธิ์หรือเอกสารราชการนี่นะครับขอให้ท่านพิจารณาดำเนินคดีแล้วก็ดำเนินคดีทุกกระบวนการทั้งหมดเลยนะครับ ครับ
ครับก็ ครับมีอะไรจะถามไหมครับ ก็วันนี้นะครับ คุณสงกรานต์นะครับกับน้องๆที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับจากการที่ ไป เป็นเรียนนะครับแล้ววุฒิการศึกษาเนี่ย ไม่มีการรับรองเมื่อไม่มีการรับรองเนี่ยเท่ากับว่าเด็กๆเนี่ยที่ไป ไปเรียนไปเสียเงินไปก็ไม่ใช่น้อยนะครับได้ทราบมาเบื้องต้น ว่าคนละประมาณ 40,000 บาท 40,000 บาทแล้วก็บางคนก็ต้องไปกู้เงินมานะครับบางคนก็เป็นหนี้ แทนที่ตัวเองเนี่ยจะได้รับวุฒิการศึกษาแล้วสามารถไปสมัครงานได้กลับกลายเป็นว่า วุฒิการศึกษาใช้ไม่ได้นะครับ ท่านเลขารัฐมนตรีนะครับกระทรวงศึกษาธิการนะครับกับท่าน รองท่านหนึ่งซึ่งดูแลเรื่อง การศึกษากลุ่มอาชีวะนะครับก็ท่านได้มาพบเราแล้วก็ได้มีการพูดคุยกันเบื้องต้นก็ทราบว่า ทางกระทรวงศึกษาธิการนะครับได้ตรวจสอบแล้ว พบว่าน่าจะมีการกระทำความผิดในลักษณะที่เป็นการ ทำผิดกฎหมาย นะครับตรวจสอบเสร็จเมื่อวันศุกร์วันนี้ก็เลยเดินทางมานะครับพร้อมทนายสงกานต์แล้วก็ทางน้องๆที่ได้รับความเดือดร้อนก็ทราบว่า จำนวนของผู้ที่เดือดร้อนเนี่ยมีจำนวนมากกว่านี้เยอะ แต่ยังไม่มาก็บอกท่านนะครับว่าท่านใดที่ได้รับความเดือดร้อน จากการถูกหลอกก็ให้มาพบกับคุณปิยะศิรินะครับซึ่งเป็นเจ้าของเรื่อง ได้มาพบแล้วก็เบื้องต้นเนี่ยเราจะมีการ ทำแอปนะครับให้ท่าน ไปลงนะครับเป็นรายละเอียดลงกรอกว่าท่านชื่ออะไรนามสกุลอะไรถูกหลอกเอาเงินไปเท่าไหร่ที่ไหนยังไงนะครับเบื้องต้นจะ อำนวยความสะดวกได้แบบนี้นะครับเพื่อความรวดเร็วครับขอบคุณมากครับ
ทางกระทรวงศึกษามีอะไรจะเอ่ยถึงเรื่องนี้ไหมครับ
ครับ ครับจากกระทรวงศึกษาธิการนะครับท่านรัฐมนตรีณัฐพลให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากนะครับ เรื่องนี้เราได้พบตอนที่เราไปตรวจสอบ อาชีวะที่เป็นเอกชนนะครับก็พบว่าอาชีวะนี้ ทำผิดนะครับก็ได้แจ้งไปแล้วเขาก็ได้ขอดำเนินการเพื่อจะปิดตัวเองลงนะครับแล้วเราได้ทำการตรวจสอบอย่างต่อเนื่องจนมาถึงณวันนี้นะครับเราเสียใจกับผู้ที่ได้รับความเสียหายนะครับโดยที่ทางกระทรวงนะครับสำหรับนักเรียนอาชีวะชัยนาทนี้ที่ได้รับความเสียหายเนี่ยสามารถมาลงทะเบียนเรียนกับ อาชีวะของกระทรวงนะครับโดยที่เราจะถือเป็นกรณีเยียวยานะครับไม่มีค่าใช้จ่ายในการ เรียนนะครับแล้วก็จะเทียบจากประสบการณ์กับ สิ่งที่ได้เรียนมานะครับแต่ไงก็ตามต้องมาเป็นเกณฑ์ของอาชีวะของกระทรวงนะครับว่าพูดง่ายว่าโอนหน่วยกิตหรือทำอะไรได้บ้างเพื่อที่จะลดเวลาในการเรียนลงนะครับรวมทั้งคนที่จบไปแล้วแล้วพบว่าได้วุฒิปลอมนะครับก็สามารถกลับเข้ามา ในการเรียนใหม่หรือประเมินใหม่เพื่อจะได้วุฒิที่ได้รับการรับรองจริงจากกระทรวงศึกษาธิการนะครับส่วนการกระทำอันนี้เป็นกระทรวงศึกษาธิการได้รับความเสียหายครับเราก็จะดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดเช่นกันครับเพราะได้แอบอ้างใช้กระทรวงศึกษาธิการเป็นการรับรองวุฒิการศึกษา ครับ
ตกลงอะไร
ครับครับ
ที่นี่กี่ปีครับ
สี่รุ่นนี่กี่ปีฮะ
ก็ประมาณ 6-7 ปีมาแล้วครับ
7 ปี
ผู้เสียหายประเมินแล้วประมาณกี่คนครับตอนนี้สี่รุ่นที่ว่า
ตอนนี้ที่ตรวจสอบเจอเนี่ยกรอบที่ยื่นความจำนงมาอยู่ประมาณสัก300กว่าคนแต่ว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยน่าจะประมาณสัก600-700 คนครับที่อยู่ในกระบวนการ
700 คน ที่เป็นผู้เสียหายประมาณ700อธิบดีครับอันนี้จะมีการเสนอเป็นคดีพิเศษ
ก็ต้องดูข้อเท็จจริงก่อนนะครับว่าทางคดีเนี่ย
ต้องยื่น
จะมีข้อเท็จจริงที่เป็นลักษณะเข้าเป็นพิเศษหรือไม่นะครับถ้ามีคนเดือดร้อนเป็นจำนวนมากอย่างเงี้ย DSI ก็ยินดีนะครับ
คือต้องไปตรวจสอบก่อนแล้วอาจจะถ้าเข้า
ครับต้องไปตรวจสอบเบื้องต้นก่อน
เขาเรียกเข้าหลักเกณฑ์ก็จะนำเสนอต่อคณะกรรมการคดีพิเศษ
ทางกระทรวงศึกษาธิการฮะน้องๆพวกนี้จากวุฒิปลอมตรงนี้เราใช้เวลานานไหมกับการที่จะดูแล้วก็ปรับให้เขามาเป็นวุฒิที่จริงฮะ
ต้องมาประเมินก่อนครับ
ต้องประเมินก่อน
ประเมินว่าแต่ละคนมีประสบการณ์ยังไงบ้างเรียนเป็นยังไงบ้างครับ
ผลการเรียนเขาเป็นยังไงประสบการณ์ ต้องเข้ามาอยู่ในหลักสูตรเรา
ครับ
เหมือนกับถ้านี้พูดง่ายเหมือนกับเรียนฟรีเสียเงินฟรีแต่ไม่ได้อะไรเลยหรือเปล่า
ในความเป็นจริง ได้แต่ได้ของปลอม ได้เรียนอย่างไร ไม่แน่ใจได้ประสบการณ์ดีแค่ไหนได้ใช้เวลากับการเรียนยังไงเราไม่รู้เพราะเรา
ครับ
เปิดมา6-7 ปีอย่างเงี้ยครับคนที่จบไปแล้วไปสมัครงานอะไรอย่างเงี้ย ตรวจสอบไม่ได้
ถ้าไม่มีการร้องเรียนมากระทรวงก็จะไม่ทราบแต่ว่าถ้ามีการขอตรวจสอบเข้ามาที่กระทรวงกระทรวงก็จะทราบ
คือมีคนจบไปแล้วใช้วุฒิไปสมัครงาน
คนจบมาใช้วุฒิไปสมัครงานเขาไม่ใช้วุฒิไปสมัครงานแต่ถ้าที่ทำงานบริษัทไม่ได้ สอบถามมาที่กระทรวง
การดำเนินคดีเนี่ยจะเข้มงวดยังไงบ้างเพราะว่ากรณีที่เกี่ยวกับที่ทำให้เสียชื่อเสียงนะคะก็มีหลายครั้งที่เกิดขึ้นอย่างนี้บ่อยมาก
ครับกระทรวงคงดำเนินคดีฟ้องคดีที่สุดมากที่สุดเท่าที่กระทรวงจะทำได้แต่ส่วนการดำเนินคดีก็เป็น หน้าที่ก็จะ ไปที่
เบื้องต้นกระทรวงนี่จะไปแจ้งความที่ไหนอะไรยังไงหรือว่าโอเคตอนนี้คือมาร้อง DSI แล้วจะมีการแจ้งความฟ้องที่อะไรอย่าง
ตอนนี้ถ้าที่คุยกันเราคงมาฟ้องที่ DSI
ที่นี่เลยนะครับ
ได้เป็นที่เดียวกัน ทราบสิครับทราบ
ผู้บริหารที่เขาเป็นอยู่
เจ้าของกิจการครับที่ขึ้นทะเบียน
เจ้าของกิจการที่เขาทำการอยู่
ก็ เขามีกี่คนตอนนี้ผมยังไม่ทราบเลย
คือผู้รับใบอนุญาตในส่วนของสถานศึกษาแห่งนี้ก็มีท่านเดียวนะฮะก็คือผู้จัดการนะครับผู้รับใบอนุญาตดังนั้นเราก็ไปอยู่ที่ผู้รับใบอนุญาตและก็ผู้บริหารของโรงเรียนในการที่ไปเปิดศูนย์ตามที่ต่างๆโดยที่ไม่รับอนุญาตแล้วก็ปลอมแปลงเอกสารของกระทรวงศึกษาธิการ
นอกจากเทคโนชัยนาทแล้วมีที่อื่นไหมฮะที่มีการร้องเรียนเข้ามา
เราได้ไล่ดูแล้วเราได้ไล่ปิด ตอนนี้เราค่อนข้างมั่นใจ 100% ว่าไม่มีกรณีอย่างนี้อยู่
แล้วอย่างนี้จะมีวิธี ยังไงบ้างกับน้องๆทั่วไปอะค่ะ
ในการสมัครเข้าไปเรียน
การสมัครเข้าไปเรียนมันดูไม่ได้เลยอะค่ะแล้วมัน
เพราะเขามีแอปมีอะไรให้มาโฆษณาชวนเชื่อให้เข้าไปเรียนอย่างเงี้ย
ก็คำถามคืออะไรนะครับ
หมายถึงว่าถ้าน้องๆหมายถึง
น้องๆที่จะเรียน
ที่เกิดอย่างเงี้ยค่ะเราจะมีวิธีการของวัดนั้นยังไงบ้างว่ามันจะน่าเชื่อถือในการเข้าไปเรียน
ครับผมคิดว่า ประเด็นนี้ต้องเป็นกรณีศึกษานะครับแล้วก็ต้องทำเป็นเคสใหญ่นะครับ
เรียนที่ท่าน
ใน สิ่งที่เราได้ทำเราค่อนข้างมั่นใจว่าเราได้ตรวจสอบแล้วไม่มีการโกงอย่างนี้นะครับแต่สิ่งที่ดีที่สุดคือผู้ นักเรียนนะครับผู้ปกครองที่จะเข้าไปเรียนเนี่ยมาเช็คกับกระทรวงศึกษาได้นะครับอีกทีหนึ่งเพื่อให้มั่นใจว่าที่นี่แบบนี้ รับคนจำนวนเท่านี้ถูกต้องหรือไม่
เสร็จตรงนี้เดี๋ยวผมจะชี้แจง
ชี้แจงให้อธิบายเพราะพวกนี้เขาไม่ได้ยินใช่ เพราะเขาไม่ได้ยินเขาเมื่อกี้เขายังไม่รับรู้หรอก
จาก
QR
เดี๋ยวฟังท่านอธิบดีกรมสอบสวนพิเศษตำรวจภูธรภาคก่อนนะครับพวกเราก็เลขา ก็แล้ว พวกเราได้กันนะครับขอเรียนเชิญครับ อย่างนี้นะเด็กๆที่ไปบอกเพื่อนๆนะครับที่ได้รับความเสียหาย บางคนอาจจะไม่กล้ามานะครับก็ ให้มานะมาแล้วก็มาบอกเราว่า เสียหายยังไงบ้างใช้จ่ายเงินไปเท่าไหร่เราไปเรียนยังไงนะครับก็ยังสงสัยอยู่ว่า รายละเอียดเนี่ยเราไปกันยังไงแล้วมีการมาชักชวนยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยวจะให้ทาง ท่านปิยศิรินะครับซึ่งเป็นคนรับผิดชอบเนี่ยลงในรายละเอียดอีกทีว่าน้องควรจะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะครับเอกสารไม่ว่าจะเป็นเรื่องของใบสมัครเรื่องของการจ่ายเงินเรื่องอะไรก็แล้วแต่ท่านก็ต้องรวบรวมนะครับกลับไปรวบรวมแต่เบื้องต้นเนี่ย เราจะมี เขาเรียกว่า
QR
QR code นะครับให้ท่านเนี่ยกรอกข้อมูลส่งมาที่เราก่อน นะน้องจะได้ไม่เสียเวลานะครับแต่น้องก็มีหน้าที่ที่จะไปรวบรวมเอกสารที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะมามอบให้กับ ทางเจ้าพนักงานของเรานะครับก็บอกน้องที่ยังไม่มาบอกว่าไม่ต้องกลัวนะครับมาที่นี่เราพร้อมที่จะดูแลท่านนะครับแล้วก็ให้ความเป็นธรรมทุกอย่างนะบอกน้องที่บางทีอาจจะมีการไปติดต่อกันทำให้น้องกลัวหรือมีการไป ตกลงกันเรื่องใดก็แล้วแต่นะก็ให้มาที่นี่ดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ทางคุณปิยศิริเนี่ยเขาดูแลให้นะก็ ขอบคุณน้องๆมากนะครับแล้วก็จะพยายามทำให้ดีนะครับทำให้น้องๆได้รับการชดใช้ส่วนหนึ่งถ้าคดีที่มันสามารถที่จะเป็นคดีของ DSI ได้ก็บอกน้องๆไปอย่างนี้แล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ เจตนะครับเลขาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาและทุกคนนะครับ ที่ขึ้นเวทีดีเบตเมื่อวันเสาร์นะครับ ก็ท่านรัฐมนตรี แสดงความห่วงใยนะครับแล้วก็คิดว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ เยาวชนของชาติที่ต้องการจะมี ความรู้นะครับเข้ามาสมัครเรียนกับ สถาบันหลอกลวงนะครับก็เป็นเรื่องที่ท่านจะ
น้องใครที่มีมือถือมีไหมครับ ใครไม่ใช้สมาร์ทโฟนมีไหมครับ ถ้าไม่มีผมจะเอากระดาษให้กรอก อย่างแรกคือน้องต้องแชร์เนี้ยให้กับกลุ่มผู้เสียหายของน้องก่อน เพื่อให้พี่ทราบว่าจำนวนนักศึกษาทั้งหมดเนี่ยที่มีปัญหามีทั้งหมดเท่าไหร่ แล้วอยู่ที่ไหนกันบ้าง เพื่อที่พี่เนี่ยจะได้ทราบว่าแต่ละที่มีวิทยาเขตเท่าไหร่ และพี่ก็ส่งทีมลงไป ถ้าสะดวกบอกให้มาที่กองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบชั้น 8 แต่ยังไม่ต้องรีบมานะฮะขอเป็นสัปดาห์หน้านะฮะ ถ้าเกิดไม่สะดวกเดี๋ยวพี่จะจัดทีมลงพื้นที่ไปหาน้องเอง ไม่ต้องเดินทางโอเคไหมฮะเพราะมันมีความจำเป็นต้องไปหาน้องเกือบทุกคน เพื่อทราบเอกสารต้องเตรียมอะไรบ้างครับ เอกสารต้องเตรียมอะไรบ้างก็คือ1เอกสารที่น้องใช้สมัครเรียน สมัครเมื่อไหร่อย่างไรจ่ายเงินเท่าไหร่เอกสารในการโอนวุฒิที่น้องได้วุฒิจริงวุฒิปลอมไม่ทราบครับขอสำเนาให้เราเราก็จะตรวจสอบไปอีกทางหนึ่งโอเคไหมครับ ขออย่างนี้ก่อนเป็นอย่างแรกก่อน
ขอโทษที ทำไมพลอยใจร้าย ค่ะ อะอย่างของน้องนี่ยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย ของหนูเป็นศูนย์เพชรบุรีค่ะ ของวิทยาลัยเทคโนโลยีชัยนาท หนูเป็นตัวแทนตั้งแต่ เริ่มแจ้งความของเพชรบุรีเลย แล้วก็มีเพื่อนที่ร่วมแจ้งความทั้งหมด7คน เอกสารครบแค่6คน แล้วก็ ผลที่ได้รับแล้วของเพชรบุรีมีทั้งหมด9คน แต่ว่าที่ เฉยๆไม่ได้ดำเนินการอะไรก็ รวมแล้วของเพชรบุรีเรียนก็เกือบ30
จุดเริ่มต้นที่ทำให้เราพบว่าเราถูกหลอกเนี่ยมันเกิดจากอะไรยังไง
ก็คือเห็นข่าวของศูนย์ราชบุรีบ้านไร่ลงข่าวของไทยรัฐก็ไปดูข่าวแล้วก็เร่งตรวจสอบของตัวเอง เพราะว่าเพิ่งได้รับ ก็เลยเอาไปตรวจสอบก็ทราบผลก็ประมาณเมษา แล้วก็เริ่มเข้าสู่กระบวนการ ของแจ้งความวันที่3 พฤษภาก็มีการ ถ่ายรูปวิดีโอหน้าวันที่ไกล่เกลี่ยเขามาเจรจาไกล่เกลี่ยครูประจำศูนย์มาเจรจาไกล่เกลี่ยที่วัดในจังหวัดเพชรบุรีก็ได้ถ่าย
พร้อมเมื่อไหร่ที่บอก
ใช่ครับ
วันนี้เบื้องต้นเดี๋ยวท่านรัฐมนตรีลงมา แล้วก็เดี๋ยวเชิญนั่งข้างในก่อนแล้วก็มีเลขานุการรัฐมนตรีว่าการก็มาด้วย
ศึกษาแกมาแล้วมา
ก็ไม่เป็นไรก็มาครับ
โอเค
มันก็จะเป็น2 point หรือ point เกิดใครที่จะถามหรืออะไรก็มันก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าของเราเป็นเรื่องของการสืบสวน
ครับครับ ได้ครับ เอาครับครับ
คดีอาญาอย่างเดียว
อ่า
ส่วนเรื่องที่ทางกระทรวงศึกษาเขาจะว่ากันไปว่า
ได้ ได้
มีคนอยากได้วุฒิยังไงก็ว่ากันไป
ได้ได้
แต่ของเรานี่มุ่งเน้นไปที่ตัวของ
ได้ ได้
เจ้าของกิจการ
ที่มันมีปัญหาที่กระทรวงสรรพสามิตคอย เราไปสมัครแล้วนั่นปลอม
ใช่
อันนี้เราโดนคดีที่ตาย
เมื่อกี้ก็ถามกระทรวงศึกษาว่าถ้าอย่างนี้เขาถูกแอบอ้างทำไมเขาไม่แจ้งความดำเนินคดี
ไม่ ไม่กระทรวงแต่ต้องร้องด้วยกระทรวงนั้นสำคัญเลยผู้เสียหายเลย